สบายดีอีแม่ แม่นลงมายากมาซ้าเนาะ
ซ้าได้แล้ว หากะตื่นนอน
เบื่อเด้ แจ่วคือหน่อยแท้เอื้อย
แจ่วเต้านี่เป็นเพิ่งมา
พี่น้อง สบายดีพี่น้องค่ะ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
ยำอีกก่อน
เฟรมมันจักหน่อย
ตอนแรกว่าสิอันนั้นแล้ว เพราะว่าบ่ได้หรอก โอ้ย เฮ็ดได้ซะเถอะวะ บุกรถ
มีได้เสียงจักหน่อย
กินส้มหมากม่วงเด้อพี่น้อง
อันแจ่วเขาเจ้าก้อยได้บ่อนวัน อันไข่ซีมมันคือแซ่บแซ่บ
นี่แหละแม่ นี่แหละ
อันนี้
แจ่วยังไงนี่
กินได้ไหม
เอาชิมมา
มันหวานไว้หลัง
อันนี้แม่ชิมกันแซ่บนี่เนาะ
เด่นเจ็บท้อง
แจ่วมัน
มันสิเป็นนั่นน่ะ บ่จักแจ่วน้ำไอ้ปลาหวานน่ะ
คล้ายๆ กันนะ
กระปุกเขาก็หายไปเลย
นี่แหละน้องเทมาเนี่ย
คือง่วงอะไร
แม่นะ คือไอ้ตุ๊กก็ยังบ่ทันแล้วบ่นี่
มาเกี่ยวอื่น
เอ้า
สิจ้างคนได้ไหม
สมพอเราจะงั้นไปอันเบิ่งอันรถเกี่ยวข้าวกับแม่แบนเนาะ
เพิ่นสิเอา เพิ่นสิจ้างคนเพิ่นเอาผู้อื่น
ลืมถามเรา
บ่เห็นสิพา
ของรถมันบ่ว่าง
เพิ่นสิจ้างมาใช่ไหม
มื้ออื่นเพิ่นน่ะ
เจ้าน่ะสิจ้างมานะ
แม่นจะบ่
มันคนละแบบกันเลย
ไปเบิ่งรถเกี่ยวข้าวอยู่นาบ่าวดาวพี่น้องเอ้ย
คนตาก
สะดวกสบายอีหลีแม่เอ้ย
บ่แม่นน้ำพริกปลาหวาน
แม่
โดย
อีแม่จ้างรถเกี่ยวข้าวหั่นเด้อ มันขวมห้วยไปหาอีแม่
โดย
แต่ก็ขวักเอานั่น
มันสิขวมได้อยู่แม่
บ่ได้ดอก
มีท่าขึ้นอยู่แม่
มีอยู่แล้ว
สอบละ 30 พันแม่เอ้ย พอส่ำกันแม่
ล่าสุดผัวเมีย เออ บ่แม่นเมีย ผัวของผัว
แม่
ฮะ
ผู้บ่าวบักหล่อหนึ่ง
บ่ เจ้าก็เห็นติ
บ้านหนองไฮ
โอ้ย ไอ้หลังเลย
โอ้ย หล่อทะลุวอร์ม มันใส่วอร์ม
ซื่อๆ
ลื่นเจ้าอยู่บ่กล้าวะ
แน่นอน
ไอ้หลัง
ทั้งสูงทั้งขาว
สายตานี่บาดกว่าหัวใจเลยบ่คุณอา
เนี่ยเอื้อยเห็นนี่ เนี่ยเอื้อยซื้อน้ำให้เขากินพุ่นเลยเนี่ยเอื้อย
คนขับรถแห่งกะหลอ
มันบ่เคย มันบ่ได้โดนอันนี้แหละใส่
พ่อน้องแทนมาเด้อ มารับข่าวดีเด้อพ่อน้องแทน
ลูก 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 ด่วน เงินจะหมอก
มารับข่าวดีคุณป้าให้ โอ้ย อีเอื้อย หลานสาวกู
หลานสาว
คุณป้าไว้ให้มันทีหลังเด้อครับ
หลานสาวเฮาบ่ตาสงสารแต่คุณป้า มันเป็นคนล้างจานเด้อคุณป้าเอ้ย เอื้อย เออ พ่อน้องเทน มานั่งพี่ลุง พ่อครัวหัวกระ หัวปั่น
ลุง ชอบ
ส้มอีกแล้ว
กินแล้วก็วิ่งเข้า
อ้าว โอ้ย
ลูกหลาน ลูกหลาน
ห้องลุงตามหลาน ตามหลานเฮ้ย ห้องลุงตาม
ทุกคนได้รับข่าวดีกันหมดเลย
กินแล้วเราก็วิ่งลง
สวัสดีค่ะ
กินแล้วก็วิ่งเข้า
อีแม่มานั่งหยังเกาะ เออ นั่งให้กำลังใจผัว
นั่งกำลังใจผัวกินส้ม
ไอ้เหี้ย มีซ้อนบ่มีที่ด้วยกัน
บ่มีกะนั่ง
นี่เด้อ
สิเป็นหยัง
เข้าใจอยู่ บักหลั่ง คุณป้าฝากเงินมา 32,000 บาท
ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ คุณป้า
ขอบคุณหลายๆ ค่ะ
ให้บักหลั่งยังวะ
เอ้า
โอ้ย บักอ้วน เดี๋ยวกลับหัวกลับอันนี้ก่อน ย่านในหลวงเพิ่นวิน สินับหยังก่อแม่
นับเบิ่ง
ลูกสิเว้าเอง
ของไผ
ของมึง
นี่แหละ บายแล้ว
มัน
มาแล้วบอก
ก็มาโชคดีแท้บ่
มันคือมาโชคดีแท้อ้วน มันต้องดูขึ้นกว่าเก่าอีกเนี่ยนี่นะ ปลุกก็ให้แม่นตื่นเด้อไอ้หลั่งก็ได้
พ่อครัวกับแม่ครัวคนละ 2,000
ลงมาปลุกยังบ่ลุกอยู่
ขอบคุณหลายๆ เด้อคุณป้าเนาะ ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ ความเจ็บบ่ได้ ความไข้อย่ามี อันที่ว่าพ่อครัวแม่ครัวนี่ก็ไปซื้อเครื่องครัวนั่นแหละจ้า กับข้าวกับน้ำเนาะ
ครับผม
ไปสู่เขากินคือเก่าแหละคุณป้าจ้า
อีแม่ซอน อีแม่ซอนบ่ได้คิดแล้วนะว่านางสิได้
โดย
คุณป้าฝากเงินมานะ 32,000 ให้น้องทิว 10,000
นี่จ้ะแม่
ให้น้องหลั่ง 10,000 อีแม่ซอน 2,000
โดย
พ่อครัวแม่ครัว คนละ 2,000 เหลือนั้นให้บ่าว ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณหลายๆ นะครับคุณยาย
ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ คุณป้าครับ
ขอบคุณหลาย
ดีใจอยู่แม่
ขอบคุณหลายๆ
ดีใจ โอ้ย ดีใจสดชื่นคุณป้า
โอ้ ดีใจสดชื่น
หนูก็จะไปซื้อกับข้าว
ข้าวบ่อยากพี่น้อง
เครื่องครัวนั่นแหละ
ดีใจแฮงค่ะ
ว่ามื้ออื่นน่ะสิเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวให้เด็กน้อยกินว่ะ พอดีมาเลย แม่อยากกินก๋วยเตี๋ยวมาหาออกหุ่นนำลูก
ที่เหลือกะเพิ่นให้บ่าว บ่าวก็คือสิไปเก็บอันมาซื้อกับข้าวเฮาเนี่ย สู่เขากินคือเก่า เงินที่คุณป้าให้มาก็เข้าท้องพวกดาราของคุณป้าคือเก่า
แม่น คุณป้าเข้าท้องดาราอีก คุณป้าคือเก่า
อันนั้นนะให้น้องหลั่งนะ 10,000 นะคือไปลงสี ถอดเสื้อ แม่ถอดเสื้อผัว โซ่ก่อน
เงินก่อน
ออกถุงเมียสิโซ่
หันหลังมา
หันหลังมาก็ได้ ลุกหรือบ่ต้องแก้ออก แค่ยึงขึ้นนั่นนี่แล้วก็
มึงคือใส่ผ้าลายแท้ กันเมียบ่
ใส่ผ้ากันเมียเด้
หันหลังมา
หันหลังไปให้คุณป้าเบิ่ง
เด้นะ จักอีหยังดอก จักมันสิเป็นขี้กระเดือนบ่หรือยังไง
มันจะเป็นขี้กระเดือนมุดขี้ดิน
โอ้ ครับ
ส่วนบักอ้วนอยากได้ไอโฟน
หน้าอ้วนไอโฟน
อ้อนอยู่ กรอกหูกูอยู่ตลอด 24 ชั่วโมง 26 ชั่วโมง กูบอกเลยว่ากูไม่มีปัญญา
บัดนี้คือสิห้าวหันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
ก็ลองเบิ่งกว่า
ได้ไอโฟน นอนก็คือสิตื่นแต่ไก่ขันตำบิด
แน่นอน
ได้ธรรมดาเนาะ
อีแม่ซอนสิเอาไปเฮ็ดหยังเนาะจ้า
เออ แม่ก็ไปซื้ออยู่หากินอยู่แหละลูก
แม่
ไปเกี่ยวข้าวอีแม่
ถ้าเกษตรคำแซ่บมันกับพ่อก็สิจ้างคนเกี่ยวข้าว
นี่บ่พอก็เอาในนี้ใส่
ได้อยู่แม่ หากินกับอีแม่ก็ลงหนอง ลงห้วย
มันบ่ฮอดหมื่นดอก
แป้งนัวอีแม่ก็มีพอแฮง
นี่ครบชุดแล้วพี่น้อง
น่าจะไม่ถึงนะลุง
2,000 นะอีแม่ก็อันนี้
ผมไปสักเดือนที่นี่ 1,500 ถ้าหลังผม 2,000
เฮ็ดให้มันงามๆ เฮ้ย โอ้ย ได้ไปแล้วก็ได้ เหมือนสิไปเฮ็ด
น้องหลังน่ะสิไปลงสี คุณป้าให้ลงสี ตอนแรกว่าสิให้บักอ้วนซื้อไอโฟนก่อน มื้อนี้ แล้วบัดนี้สิให้น้องหลังนะ อาทิตย์
เดือนหมดขี้ดิน
อาทิตย์ต่อไป
เลยบ่ต่อไปเลยได้พร้อมกันบ่
มึงเบิ่งหน้ากูนี่ มึงอย่าสิมาวอนอันเรื่องลายมึงนั่น เบิ่งสภาพมึงด้วย ปานอึ่งยังสิมาซักลาย
ว่าไปซักลายเข็มมือเด้อ
นี่ เอาบ่ลายกูนี่ กูสิประทับให้ 200 ลายเลยนี่ เนาะแม่
ไปเด้อ
แม่นี่จ้างสิเลยนี่
โดย
โอ้
แม่น
เนาะ
แม่น
งามด้า
มันงาม
พ่อเจ้าก็ไว้ ซื้ออยู่ซื้อกินให้ลูกให้หลานเจ้าหั่นแหละ
ยังไปได้เขาทงไว้
อ้าว ค่าขนม
มื้อละ 100 200 300
อ่ะ จะหน่อย FC เพิ่นสิว่าน้องจีโน่คือบ่ได้ น้องจีโน่บ่ได้พี่น้อง ยังบ่ทันได้ เดี๋ยวสิถามซะก่อนว่าน้องจีโน่อยากได้หยัง จั่งสิบอกคุณป้าใหม่ เนาะแม่เนาะ
โดย
จะหน่อยเพิ่นสิว่าน้อยใจ
พี่น้อง โตโน่กับ
แต่ว่า
คุณป้าอย่าลืมน้องโตโน่นำเด้อ
เดี๋ยวสิถามอยู่ ว่าอยากได้หยัง
แม่น
ให้ดูให้ขยันให้ตื่นเช้า อย่าเกี่ยงกันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนั่น อย่าขี้คร้าน
บ่ต้องว่ามึง
แฮ่งดีบักไอโฟนนี่ ให้มันสมใจ มื้อนี้ก็สิพาเขาไปลงสี เออ บ่แม่นให้มันไปลงสีโลดกับเมียมันบักหลังนี่
สักลายนี่นะกูหมู่
เมียรู้จักแหละห่านก็ได้
อยู่ไส กูก็สิแล่นไป หาบ่อนใดมันใกล้แล้วก็ลง อย่ามั่งหลาย อย่าหีเขี้ยวหลาย
สิไปลงให้ได้
โอ้ย
แม่อะสมบูรณ์
ปานสิอึด
บ่ เขาบ่าวหนุ่มเขาบ่ได้ลงบ่
บ่าวหนุ่มยังอยู่กรุงเทพฯ
อ้าว คือเฮ็ดเราอยู่ขี่รถอยู่ลูกอีพ่อแอนั่นน่ะ
เออ มันไปกรุงเทพฯได้
ไผลงแล้วก็ลง เขาลงได้บ่แม่นบ่
ขี่รถอยู่มื้อวานมื้อซืนนี่บ่าวหนุ่ม
เรามา
บ่ แล้วบักหลีกน่ะมันอยู่ไสซะ
บักหลีกมันก็อยู่บ้าน เห็นมันลง
บ้านไส ศรีวิไลนี่
เออ เห็นมันลงถ่ายนั่น
คันบักหลีกก็ไปบ้านศรีวิไลนี่
ถามบักหลีกก่อน อุดหนุนลูกหลานนี่แม่เอ้ย
พอได้
โอ้ย
สิแล่นไปยังฮอดโศกสองโศกใส่บักไกล
เดี๋ยวจะถามว่ามึงหลับลงสีอยู่บ่
โทรไปถามมันดู
โทรดู
ยังไปอ้วนยังไป
ลงสีแล้วสิไป
หาเทียบมันได้เผื่อมันตัวหาบ่ได้
ไอ้นัดนะ
แม่ยับไปดูแม่
อันนั้นก็ลงสีงามอยู่บ่
เห็นอยู่บ่เนาะ
เออ เดี๋ยว
เบิ่งมันแม่สิถาม ถามหน้า
สบายดีพี่น้อง
อีแม่ถาม
เดี๋ยวมาจับกล้องให้หน่อยหนู หนูจับกล้องให้หน่อยสิ ขอบคุณคุณป้านี่ที่เพิ่นแบบเมตตาลูกกับหลาน
ได้อยู่ค่ะ
อายับออกไปอีก กราบขอบพระคุณคุณป้าหลายๆ เด้อครับเด้อ ที่
ขอบคุณหลายๆ คุณป้า
เมตตาลูกหลานบักอ้วนนี่แหละว่ากรอกหูผมอยู่ โอ้ ตลอด 26 ชั่วโมง บ่แม่น 24
ครับ
ขอบคุณอีกรอบ
ซื้อไอโฟนให้ ตอนแรกแล้วว่าสิเอาอันไอโฟน 12 Pro Max 12 Pro Max น่ะมัน 15,000 ราคา 15,000
13
แล้วบัดนี้
อันนางอันอ้ายอยู่เฮือนอยู่
ก็เลยไอโฟน 12 Pro Max นะมันบ่มี มันเบิดเครื่องแล้ว แล้วบัดนี้เหลือแต่ 13 13 Pro Max แล้ว
อีแม่
มันแพงเกิน
ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มมันยังลงสีอยู่
18,000
ไอ้นัด
18,000
ไอ้นัดยังลงสีอยู่บ่
ทางไลน์
โดย แม่น ซักแล้ว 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 เขาจะไปลงสี
เดินเสร็จแล้ว แล้วยังแต่สี
โดย
เท่าใดบักหล่า
เท่าใดนั่นอ้าย ไอ้หนุ่ม
ไอ้หนุ่ม
ไอ้นัด
แล้วแต่ลายแล้ว แล้วแต่นั่น
ว่าก็
ก็เต็มหลัง
เต็มหลัง
เปิดลำโพง
โดย
เปิดลำโพง
เราอยู่เฮือนอยู่แต่บ้านอ้าย เออ เดี๋ยวแม่เฮาหาก่อน
ตัวเอ็น
เพราะว่าตัวเอ็นเลย
กำลังหา ยังสิมาพาผัวแล่นไปอันหิวข้าวหิวน้ำ
ผัว เดินไปพูดเดินไปติดตาม
อย่าสุมาว่าอีแม่หั่น
ผัวว่า
จัก
เคยเป็นเพื่อนใครนะ จะบ่ได้ซื้อ บ่ได้มีกำลัง
ผัวบอกเขาเจ้าซักไม่ใช่กับคนนั้นเด้อ
เดินสิ
มาว่า
ไหนซักอยู่ได้ไปเดินสิไม่ใช่อย่างนี้
โดย โดย โดย
รอจะหน่อยค่ะ
รับตาสั่งแม่
ส่งถ่ายของเราหรือส่งให้เราบ้าง
มะม่วงน้ำปลาหวาน
มัน
บ่เอง
มันบ่คือนะ
ปลาหน้ามัน
มันไม่เหมือนน้ำปลาหวาน
วางแล้วแม่
วางแล้วแม่ วางแล้วแม่
ไม่ใช่เบอร์อัน เดี๋ยว เดี๋ยวจะบอก
อันเจ๊ซอนสิพาผัวแล่นไปบ้านไกลๆ นะครับคุณป้า
ขับมืดก็บ่ได้มา
ไปแล้วก็หิวข้าว
แม่น ท้องแห้งท้องไข่
กระตาสวดมาพี่ไร่ล้านสีเขียว
โดย
โอ้ย ไกลปานนั้นยังสิอยากแล่น แล้วเบิ่งคนลงสีปานสิอึดแถวไกลๆ ก็ได้
อ้าย
เฮาโอมบางอย่างเขาก็ไปซักมันยังงาม
ขนาดนั้นอีเอื้อยขนาดกูบ่มักซักลายกูยังฮู้เลย
แม่นบ่เป็นมักแท้ๆบ่ ผู้มักบ่จัก
หนูก็ซักแต่หนูบ่ได้ลงสีหนูก็
โชคไส้พุ่นเลยพุ่นทางลงนะฮะน้ำพูน
จับสิเลนไป
พาผัวไปสุดก็
แล้วเบิ่งรถคือจะตายนี่พาพัวเล่
บ่รถดีอยู่ได้มากมากเสือเอาซื่อๆเออ
อันไหนมาเดียว
อีเอ้ยบ่ยอมพาบ่รถเพิ่นนั่น
บ่แล้วรถ
บ่เกินชั่วโมงหนึงขี่ไปจักฮอดอยู่บ่
ดีๆนะ
เมื่อกี้บ่แม่นพากันสักมาบ่ขี่รถนะ
ฮะบ่
ระวังเด้อมันยินมาอ้วนนะเอ๊ะเห็ดเนี่ย
ก็แม่นคำขี่นะ
ขับรถกันที่หนึ่ง
นะ
ขับรถนะให้ระวัง
กูบอกนะ
แม่เสือรถแม่ได้ขี่น้ำอันนี้นะ
โอ้ยไอ้หลังเนี่ยเจ้า
บ่
นี้แล้วเราขี่ไว้
ประเทศน่ะบ่ได้ย่านยังย่านแต่มันบ่ตายมันลงมาอย่ามันพืชขึ้นมา
บอกมันลงสิก่อนนะ
เออ มันสิลำบากคนเบิ่งนะ
บ่ได้เฮาซ่อนท้าย
มันน่ะไปตามเขาแม่
เนาะ
อืม
นั่นแหละแต่ว่า
อันนี้ขี่
มันมาหาเรื่องว่าเขาตามมัน
แล้วตาม
กูเบิ่งแต่มันขี่รถกูเบิ่งแต่มันขี่รถนะ
มันก็ที่จะเป็นขี่บ่อยว่าอะไรกัน
แล้วตามมา
ขี่ก็เฮาขี่ซ่านะ
คำขี่ซ่ามันสิเป็น
มามา
ในนี่เฮา
ล่มก็ล่มธรรมดา
ไอ้หลังนี่นะ
ขี่ซ่าบ่เป็นหยัง
ที่กูเฮาอีกตายคืนไอ้หลัง
โอเค
อันนั้นเราเหลือแต่12
หันหลังมาดูหาสิถ่ายไปให้ระเบิด
หันมา
เอาถอย
12ธรรมดาหมักอ้วนน่ะไปจองมาแล้วสีเขียว12ธรรมดา
มันทันได้ใส่
ใส่มัน
สามี
เป็นลายมังกรตัวนี้
อาจจะก็เป็น
ขี่กระเดียหมดดินลง
เราถักเครื่อง
ถ่ายไก่มา
โอเค
มันต้องแบ็คกราวด์มาอีกในโรงเรียน
ก็ไปลงนี่นอนลงนี่อยากกินข้าวก็มาสั่งกินแถวหัน
เพื่อนนั่น
แม่นซี
เพื่อนทัวอีแม่
ผ้าพัวไปอดไปหิว
กระจิบขับมาแต่งกินได้
อืม
เพื่อตัวเอง
อืม
กระจิบไปแต่งไปสู่ผัวกินอะไรแล้วไอ้นะแม่ก็บ่ได้อายเลยแม่คนสะดวก ปลากวดเรือนครัว
ฮู้จักโตเจ้าของดีอยู่บ่ซะให้ก็ฮู้จัก
มีหยังเมียใหญ่จงให้ผัวคนมาสู่ผัวกิน
ก็คือบทซักน้ำลำนะเก็บไปไกลเหรอ
กับจับนั่นแหละ
อืม
หนักมันก็ซักเป็นคือกัน
เป็นฮะ
ลายเนี่ยเริ่มแรกนะ100 กว่าบาทก็มีลายนะขั้นบ่ได้ใหญ่
แล้วซักจะเป็นอาจารย์นะครับ
เออ
การ
กลางเว้นเขาเจ้าซ้อนนักเรียนก็คือเขาเจ้าก็ซักเห็นเขาโอมไปซักไปทีนึง
อัน
องค์ก็มอสเดไปซัก
แล้วบัดนี้คุณป้าวะหลังๆนะหามนอกใจอีแม่ซอนสนองสนี่นะให้เลือกเลิกให้เบิร์ด
โดย
ครับ
ครับ
ถ้าได้ยินมาเด็กก็สิเสนอป้าทันทีให้เราปานี้
นี่แม่จับอัน
โอ้ยว่าเป็นอย่าบอกเจสอน
แม่
หืม
เวลาปลุกก็ให้ลูกโลดอย่างอื่นนั่น
เออนั่นแล้ว
ให้ปลุกก็สั่งให้ลูกถึงเวลาลูกแล้วก็ลูกย่ามมื้อเช้านะ
มีปุ๊กเมื่อสบะชนีสามเถื่อสี่ที่
เอ้าเลยไปห้องมื้อเช้าเลยไอ้ล่างไอ้ล่าง
ยังบ่รู้
เอาลงมาเสือตานะ มีหยังก็ให้ซอยกัน
แม่น
อย่าหนี
เทื่อหน้าแล้วถ่านไฟน่ะสาดเข้าไป
เอาลงมา
เพราะว่า
อีกไอ้ล่าง
หน้าที่เขาน่ะคืองัวควายซอยเขยหล้า หน้าที่เฮาก็บอกเทนนี่กับข้าวให้เขากิน
มันบ่รู้กิน
เฮาขอแค่นั้น บ่ได้ขอหยังมากมาย เออ ซอยกัน
มื้อเกี่ยวข้าวเด้อสู
มีหยังก็ซอยกัน มันก็ไว
แต่ฝนบ่ตก
เนาะ อิหยังก็ได้
คือผ้าห้องบ่
ตก
นี่ๆ เกี่ยวสามไฮ่นี่ก่อนนี่
แต่งไปหาพ่อใหญ่บ่
พ่อใหญ่ใช่ โอ้ย กะท่าตอนนี้ของท่า โอ้ย เดี๋ยวของท่าปะสิไปแต่งไปหาไผ
ล่าสุดเมีย
งานก็ลงสี
ผัวเมีย
เขาไปโรงเรียนบ่แม่นบ่
มาอยู่เฮือนกัน
อยู่เฮือน
สองแปลงห่าง
แล้วต่อมาได้ว่า
ไปนี่แล้วก็ลงหั่น
เด้ เฮาส่งไปให้ลาวเบิ่งนี่กำลังถาม
ถามมึงดูจักชั่วโมง เครื่องปากช่องก่อน นั่นแหละ
ล่าสุดผัวเมีย
เดี๋ยวบอก
รอบไหน ถ้ารอบ
มันเป็นรอบไม่ใช่เหรอลุง รอบละพัน
ไปลง
ยามกลางคืน
กลางคืนบ่ได้ มันเขาจะลงนะ
รอบละกี่ชั่วโมงอ่ะ แล้วแต่
อีแม่ก็บ่ต้องไปอัน
มันรอบ
อีแม่ก็บ่ต้องไปเวียนเทียน
รอบหนึ่งมันลงมาแค่นิดเดียว
แม่ อีแม่ก็ต้องไปเวียนเทียน
ลงมานิดเดียว
บอกแล้วว่ามื้อแลงสิไปลงบ่แม่
บ่แล้ว ถ้าว่าบ่เฮิงก็
ค่ำๆ
ไว้ไปว่าบ่เฮิงได้ มันก็เพียรลวดเนาะ
โอ้ ลงสีมันบ่ได้คือเดินเส้นเด้อ
เขาก็ต้องสิคอยเฮ็ดคอยทำจะงามอีแม่
มึงจะมาหูดี
กลัวช่าง ช่างเขาจะว่าเขาไว้กด
ลงสีเสร็จก็จะได้เก็บงานอีก
ลงสีเสร็จแล้วก็เพื่อจะเก็บงานเสร็จ
ลุงเทนบ่อยากลงสีบ่ลุงเทน
ของลุงดำมีแล้วก็เก็บทำไม
โอ้ ลุงเทนนี่ธรรมดาบ่ลุงเทนนี่ก็ได้
เออ บ่จัก
เสือทรยศ บ่จักแลเสือโทรโข่งแล้ว
เขาสักนั่นเลย ธรรมดาไม่ได้สักนะ
มีจักยอด
29 ครับผม
ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามด้วยพี่น้อง
หลายๆ เด้อครับ คุณป้าครับ
ขอบคุณคุณป้าอีกรอบเด้อ
ครับผม ขอบคุณ
ขอให้คุณยายอยู่ดีมีแฮง
ที่ให้ค่าแม่ครัวพ่อครัวเนาะ
ครับผม
ดีแฮง
ร่ำรวยร่ำรวยเด้อครับคุณยาย
ไปแล้ว
อย่าขี้คร้านเด้อคุณหลาน
โดย
เอาลุงจากเก็บไปไว้นี่ ซื้อลูกให้หลานกินแหละ